ใครฉีดยาฆ่าหญ้าในป่าอ้อยนะครับ แล้วอยู่ใกล้นาข้าวก็ให้ระวังกันนิดนึง โยเก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ แวะเข้ามาดูให้ลูกค้าก่อนเลยว่า มันจะไหวไหมเพราะว่าเห็นเนี่ยสภาพนะครับเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วก็มีต้นตายเยอะเกินครึ่งเลยเนี่ยไอ้ตรงนู้นเขียวๆไม่เป็นไรนะแต่ว่าตรงเนี้ยน่าจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าต้นตายแล้วไอ้ต้นที่ไม่ตายก็แตกกอมาใหม่ก็ ไม่น่าจะสมบูรณ์เพราะว่ายาป่าอ้อยเนี่ยมันออกฤทธิ์ดูดซึมด้วยนะครับ ดังนั้นจะเจออย่างนี้ก็ให้ระวังนิดนึงใครก็ตามที่มีป่าอ้อยหรือว่าป่าข้าวโพดฉีดยาไปแล้วฝนตกหนักๆแล้วน้ำมันไหลลงนาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอันตรายอย่างฝั่งเนี้ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับจากฝั่งเนี้ยที่อยู่ติดป่าอ้อยเนี่ยเยอะหมดเลยตรงนี้มันเป็นแอ่งเนาะน้ำมันจะไหลมากองตรงนี้เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังก็พยายามดูแปลงให้ลูกค้าเผื่อว่าจะดีขึ้นนะครับ ก็มาดูให้ก่อนเดี๋ยวต้องไปคุยกับเขาอีกทีเดี๋ยวเจอหน้าเขาแหละตอนเย็นๆก็เลยมาเล่าให้ฟังเก่งรุ่งเรืองการเกษตรสวัสดีครับ